สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับข่าวด่วนวันนี้ก็คือเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องรอคอยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าจะโอนให้ในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมีการเลื่อนจ่ายกันออกไปอีกนะคะ เป็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ข้อมูลล่าสุดธนาคารธกสนะคะ ได้แจ้งมาว่าสามารถโอนเงินประกันรายได้ระยะที่สองได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ด้วยเหตุผลนะคะ ข้อมูลยังไม่พร้อมนะคะ และก็ทางธนาคารธกสแจ้งมาว่าชาวสวนยางพารานะคะ ที่เคยได้เฟสหนึ่งก็คือ หนึ่ง มีบัญชีธนาคารที่เคยได้เฟสหนึ่งแต่ปิดบัญชีไปแล้วนะคะ โดยกังวลว่าธกสจะหักหนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ราย ให้ไปเปิดใหม่นะคะ เขาไม่หักหนี้แน่นอนนะคะ อย่ากังวล อันนี้ก็คือให้ไปเปิดใหม่นะคะ สำหรับ หนึ่งหมื่น กว่ารายนี้ค่ะ สอง นะคะ ก็คือมีเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีสิทธิ์ในเฟสที่สอง แต่เสียชีวิตหรือว่าติดคุกไปต่างประเทศบ้าง และก็มีการเจ็บป่วยนะคะ ประมาณ สองหมื่น กว่าราย ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ ให้ทายาทไปแจ้งที่การยางแห่งประเทศไทยเพื่อรับสิทธิ์แทนนะคะ ยังไงก็ไป แสดงเจตจำนงหรือว่าแสดงตัวตนว่าเป็นทายาทนะคะ ให้ไปติดต่อที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะคะ สาม นะคะ มีเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไปเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลอีกหลายรายนะคะ ซึ่งทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินได้ ให้ไปติดต่อกยท.และธกส.นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะ มีการเปลี่ยนชื่อสกุลใหม่ ให้ไปแจ้งที่การยางแห่งประเทศไทย และก็ธนาคารธกส.นะคะ ส่วนการโอนเงินในงวดที่สองของโครงการประกันรายได้ เฟสที่สองนี้นะคะ จะมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังไม่เคยได้ ก็คือยังไม่เคยได้เฟสหนึ่ง คือมีทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผ่านการรับรองจากคณะทำงานระดับตำบลแล้วประมาณ ห้าพัน รายนะคะ จะได้รับเงินโอนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนใหม่นะคะ ก็คือไม่ไม่เกินวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็จะได้รับเงินด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ เอาใจช่วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสุนทรรักรงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆ เพื่อที่จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ทราบข้อมูลข่าวสารกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ